น่ารักฟูดฟูด โอ้พี่ดอนขอบคุณค่ะ กระดิ่งทองขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะ ต้องคิดว่าก็มา ตลาดขอบคุณฮะ
ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอ
ขอบคุณหิมะค่ะ อุ้ย
ที่เธอคอย
อะกดผิดไปกดปากทิ้งขอบคุณค่ะ อุ้ยนี่น่ารักมากขอบคุณค่ะพี่ดนแคปก่อน อันนี้มันคืออะไรอะน่ารักจัง อันนี้มันคืออะไรอะซันตี้ซันต้า พี่กาตนาขอบคุณนะคะ น่ารักสุด ขอบคุณค่ะพี่โดน ขอบคุณกวางเย็นเดียด้วย เฮ้ย น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ อันนี้มันเรียกว่าอะไรอะ ของขวัญเนี้ย ปราสาท ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ของขวัญอะไรอะ
ของที่มันอยู่ซ่อนข้าง
ขอบคุณงาม
คงจะเป็นของดี โอและหอกลองด้วยสีทองทำให้
อันนี้น่ารักชอบ ขอบคุณค่ะ
มองเท่าไรก็
หมวกซันต้า
อยากจะลอง
พี่ปอทินโฮสวัสดีค่ะ
แต่ว่า
ทักทายค่ะพี่หนุ่ม พี่วัว welcome back ค่ะ เอ้ยขอบคุณซันต้ากับเรนเดียร์ด้วยนะงับ พี่รุธสวัสดีค่ะ
ที่ไรมันก็ไม่ใช่ที่ฝัน
ขอบคุณปราสาทคริสตัลงาม ขอบคุณค่ะ สวย
ไม่มีห่วงจะได้พบเธอกับความรักที่เฝ้ารอ ส่งแต่
กราบพี่ดน ขอบคุณค่ะ
โชคดีอย่างใคร
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูส่งรูปให้ภายในเดือนนี้เลยพี่ดน โอเคไหม ได้ยินหนูใช่ปะ เดี๋ยวภายในเดือนนี้ส่งรูปให้
วอนเวลาช่วยเล่าให้ฟังว่าจะ เจออะไร
ขอบคุณนะฮะ
จะได้รู้ว่ากล่องนี้
ขอบคุณนะฮะ ว้าว ว้าวเลยใช่ไหมพี่บัว ขอบคุณค่ะ หนูก็ว้าวเหมือนกัน พี่โดนเขาพูดจริงทำจริง
มันก็ไม่ใช่ที่ฝัน